สวัสดีครับวันนี้ผมพามาดู แหล่งขายรถทหารนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูกันว่ามีอะไรให้น่าสนใจบ้าง คันนี้ไม่แพงนะครับเนี่ย 75,000 75,000เดี๋ยวเรามาดูสภาพว่าเป็นไงบ้าง เหล็กทั้งคันนะครับพวกนี้เนี่ย ปกปกปกเลยครับเดี๋ยวพาดูข้างใน นะครับนี่ เป็นรถพวงมาลัยซ้ายนะครับ สวยครับสภาพใช้ได้ ของเป็นของ US นะครับ แล้วก็ไทยซื้อมานี่ ไม่แพงนะครับ 75,000 สำหรับเหล็กทั้งคันล้วนๆ นี่ครับมีดาวแบบอเมริกันเนี่ย ดูระบบโช้คกัน นิ่มๆเลยนะครับเครื่อง ไฟครับแบบทรงโบราณ Army 3E 3449โอ้ 75,000นะครับนี่ ก็สนิมเต็มที่ครับเต็มคัน มาดูคันนี้บ้าง ยางนี้ดอกยางนี่ยังมีอยู่นะครับป1023จองแล้วนะครับคันนี้เสียใจด้วย แต่สวยสภาพใช้ได้ นี่ครับนี่วิธีการใส่น้ำมัน อยู่ทางด้านท้าย แหนบ5ชั้น อุปกรณ์เปิดปิดนะครับ ดูอันนี้สภาพสวย ตัวนี้เครื่องเข่าแปลกๆนะครับเนี่ย อันนี้เป็นรถทหารของแท้เลยนะครับ ตัวนี้สวยเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมเคาะให้ดูกันชนหน้าว่าแข็งแค่ไหน โอ้ หนาประมาณ4มิลนะครับ ตัวถังนี่เหล็กประมาณ4มิล ดูกัน ดูข้างในกันดีกว่า นี่ครับรูปร่างหน้าตาข้างในป1113น่าจะเป็นรถทหารที่ ขายทิ้งหรือประมูลกันออกมานะครับสภาพสวย นี่ดูคันนี้ 70,000 กว่าบาทนะครับ โอ้ตัวนี้สวยเลย นี้สวยนะตัวนี้นะ โอ้
คันละเท่าไหร่นะอันนี้70,000
75,000ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้น่าสนใจ
ดูสมบูรณ์นะ
โอ้ตัวนี้สมบูรณ์เห็นบอกแสนกว่านะครับ ไม่มีทะเบียนนะครับพวกนี้
ผมคิดว่าต้องลากไปนะอย่างนี้
สวยนะตัวนี้นะ
แต่ว่ามันคงขับไม่ได้แล้ว
แต่ขับไม่ได้ เครื่องมันดีอะ
คิดว่าคงขับไม่ได้ละ ต้องรีบ
โอ้